นี่ผลรุ่นที่สองนะคะนะ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งหมดเลยเพื่อนๆนะคะอันนี้รุ่นที่สองนะคะ รุ่นสามนะคะ อันนี้รุ่นสี่แล้วค่ะทุกคนคิดว่ารุ่นสองมันไม่ใช่นะคะ คิดว่ารุ่นสองไม่ใช่นะคะเพื่อนนะ เป็นรุ่นไผ่แค่นั้นเองนะคะมีสองมีสองใบแค่นี้ค่ะแค่นี้นะคะ กำลังจะได้กินนะคะอันนี้รุ่นสี่นะคะเป็นดอกนะ เป็นดอกใบแค่นั้นเองนะคะมีสองมีสองใบแค่นี้ค่ะแค่นี้นะคะ กำลังจะได้กินนะคะอันนี้รุ่นสี่นะคะเป็นดอกนะ เป็นดอกนะนี่นะคะนี่รุ่นสามนะคะ อันนี้รุ่นสามเนาะอืม รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งสิบกว่าลูกสิบกว่าใบเลยค่ะทุกคนนะคะสี่นะคะนะ นี่เห็นไหมคะจะได้สวยๆเนาะฉีดน้ำใส่สวยๆนะคะ นะคะทุกคนมะนาวนะคะเนี่ยมะนาว จะติดไหมนู่นนะนะคะ อันนี้รุ่นสามนะคะนี่รุ่นสามนะคะนะ รุ่นแรก อันนี้ผลรุ่นที่สองนะคะนะ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งหมดเลยเพื่อนๆนะคะอันนี้รุ่นที่สองนะคะ รุ่นสามนะคะอันนี้รุ่นสี่แล้วค่ะทุกคนคิดว่ารุ่นสองมันไม่ใช่นะคะ คิดว่ารุ่นสองไม่ใช่นะคะเพื่อนนะ เป็นรุ่น ฝรั่งเศสนะคะทุกคน นาวจ้า อันนี้ผลรุ่นที่สองนะคะนะ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งหมดเลยเพื่อนๆนะคะอันนี้รุ่นที่สองนะคะฝรั่งเศสตอนใต้นะคะทุกคนนะเดี๋ยวพามาดูค่ะ แมงลักก็ยังเหลืออยู่นะคะนี่ หมกใส่ปลาซิวนะคะอร่อยมากหยด สวยๆออกมาปุ๊บยุงก็กัดปั๊บนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาดูนี่ยังมีลูกเล็กๆอีกนะ โอ้ยภูมิใจอยู่นะนะคะนี่ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งนะคะรุ่นสองรุ่นสามกำลังขึ้นนะคะนี่กำลังเป็นดอกบานเต็มขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะนี่ก็เป็นผลนะคะนี่เห็นไหม ผลนะคะติดหมดเลยด้านถ้าน้องเป็นผลนะคะ ถ้าน้องเป็นผลแล้วจะติดหมดเลยพ่อใหญ่ตัดทิ้งพี่น้องก็เสียดายก็เชิงอยากให้ <laughs> โอ้ยนี่รุ่นสองนะคะรุ่นสองตัวนี้ อืมรุ่นสองมีสองใบ รุ่นสามนะคะอันนี้รุ่นสี่แล้วค่ะทุกคนคิดว่ารุ่นสองมันไม่ใช่นะคะ คิดว่ารุ่นสองไม่ใช่นะคะเพื่อนนะ เป็นรุ่น นี่นะคะจะได้สวยๆเนาะ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ นะคะ นี่ต้นดอกไม้นะคะทุกคน ต้นมอนนะคะฝั่งฝั่งโน้นนะคะอืมจะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ นะคะ นี่ต้นดอกไม้นะคะทุกคน ต้นมอนนะคะฝั่งฝั่งโน้นนะคะอืมสวยๆจ้ะ นะคะในดอกนี้จะติดไหมมาลุ้นกันอีกทีนะคะอืม ค่ะ เห็นไหมคะจะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ นะคะ นี่ต้นดอกไม้นะคะทุกคน ต้นมอนนะคะฝั่งฝั่งโน้นนะคะอืม นี่ผลรุ่นที่สองนะคะนะ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งหมดเลยเพื่อนๆนะคะอันนี้รุ่นที่สองนะคะเลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชมสวนน้อยๆในเมืองฝรั่งเศสนะคะอากาศก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะนี่ก็เป็นผลนะคะนี่เห็นไหม ผลนะคะติดหมดเลยด้านถ้าน้องเป็นผลนะคะ ถ้าน้องเป็นผลแล้วจะติดหมดเลยที่สองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู สวยมากเพื่อนๆเห็นไหม สวยมากเลยกำลังออกผลนะคะเนี่ย หยด สวย ออกมาปุ๊บยุงก็กัดปั๊บนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาดูนี่ยังมีลูกเล็กๆอีกนะ หยด สวย ออกมาปุ๊บยุงก็กัดปั๊บนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาดูนี่ยังมีลูกเล็กๆอีกนะ ฝรั่งเศสตอนใต้นะคะทุกคนนะเดี๋ยวพามาดูค่ะ แมงลักก็ยังเหลืออยู่นะคะนี่ หมกใส่ปลาซิวนะคะอร่อยมากนี่นะคะนี่รุ่นสามนะคะ อันนี้รุ่นสามเนาะอืม รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งสิบกว่าลูกสิบกว่าใบเลยค่ะทุกคนนะ หยด สวย ออกมาปุ๊บยุงก็กัดปั๊บนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาดูนี่ยังมีลูกเล็กๆอีกนะ นี่นะคะนี่รุ่นสามนะคะ อันนี้รุ่นสามเนาะอืม รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งสิบกว่าลูกสิบกว่าใบเลยค่ะทุกคนนะ นี่นะคะจะได้สวยๆเนาะ นะ ยังเหลืออยู่นะคะนะคะ ดอกไม้ก็กำลังจะออกนะคะ พาชมสวนนะคะทุกคน รู้สึกว่าเด รุ่นสามนะคะอันนี้รุ่นสี่แล้วค่ะทุกคนคิดว่ารุ่นสองมันไม่ใช่นะคะ คิดว่ารุ่นสองไม่ใช่นะคะเพื่อนนะ เป็นรุ่น โอ้ยภูมิใจอยู่นะนะคะนี่ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งนะคะรุ่นสองรุ่นสามกำลังขึ้นนะคะนี่กำลังเป็นดอกบานแต่สวยๆจ้ะ นะคะในดอกนี้จะติดไหมมาลุ้นกันอีกทีนะคะนี่ ค่ะนี่ เห็นไหมคะรุ่นที่สองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู สวยมากเพื่อนๆเห็นไหม สวยมากเลยกำลังออกผลนะคะเนี่ย สวยๆจ้ะ นะคะในดอกนี้จะติดไหมมาลุ้นกันอีกทีนะคะนี่ ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ยภูมิใจอยู่นะนะคะนี่ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งนะคะรุ่นสองรุ่นสามกำลังขึ้นนะคะนี่กำลังเป็นดอกบานเป็นที่สองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู สวยมากเพื่อนๆเห็นไหม สวยมากเลยกำลังออกผลนะคะเนี่ย รุ่นสามนะคะอันนี้รุ่นสี่แล้วค่ะทุกคนคิดว่ารุ่นสองมันไม่ใช่นะคะ คิดว่ารุ่นสองไม่ใช่นะคะเพื่อนนะ เป็นรุ่นเลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชมสวนน้อยๆในเมืองฝรั่งเศสนะคะอากาศก็ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปบ๊ายบายค่ะ เลยนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชมสวนน้อยๆในเมืองฝรั่งเศสนะคะอากาศก็ นี้ผลรุ่นที่สองนะคะนะ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งหมดเลยเพื่อนๆนะคะอันนี้รุ่นที่สองนะคะ พระอาทิตย์ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ อากาศดีมากเลยที่ฝรั่งเศสนะคะ หกโมงแล้วนะคะทุกคนเห็นนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชมสวนน้อยๆในเมืองฝรั่งเศสนะคะอากาศก็นี่นะคะนี่รุ่นสามนะคะ อันนี้รุ่นสามเนาะอืม รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งสิบกว่าลูกสิบกว่าใบเลยค่ะทุกคนนะคะ จะติดไหมโน่นนะนะคะ อันนี้รุ่นสามนะคะนี่รุ่นสามนะคะเนาะ รุ่นแรก นะ ยังเหลืออยู่นะคะนะคะ ดอกไม้ก็กำลังจะออกนะคะ พาชมสวนนะคะทุกคน รู้สึกว่า พระอาทิตย์ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ อากาศดีมากเลยที่ฝรั่งเศสนะคะ หกโมงแล้วนะคะทุกคนโต มะนาวจะออกค่ะพี่น้องโดนฝนนะคะทุกคนนะโต มะนาวจะออกค่ะพี่น้องโดนฝนนะคะทุกคนนะรุ่นเลยนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชมสวนน้อยๆในเมืองฝรั่งเศสนะคะอากาศก็ สวยๆค่ะ เยอะอยู่นะถ้าเป็นรุ่นที่สี่นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะจะได้สวยๆเนาะ พระอาทิตย์ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ อากาศดีมากเลยที่ฝรั่งเศสนะคะ หกโมงแล้วนะคะทุกคนสวยๆค่ะ เยอะอยู่นะถ้าเป็นรุ่นที่สี่นะคะเพื่อนๆเนาะ ฝรั่งเศสตอนใต้นะคะทุกคนนะ แล้วพามาดูค่ะ แมงลักก็ยังเหลืออยู่นะคะนี่ หมกใส่ปลาซิวนะคะอร่อยมากรุ่นสามนะคะอันนี้รุ่นสี่แล้วค่ะทุกคนคิดว่ารุ่นสองมันไม่ใช่นะคะ คิดว่ารุ่นสองไม่ใช่นะคะเพื่อนนะ เป็นรุ่น นี่ผลรุ่นที่สองนะคะนะ รุ่นแรกพ่อใหญ่ตัดทิ้งหมดเลยเพื่อนๆนะคะอันนี้รุ่นที่สองนะคะสวยๆจ้ะ นะคะในดอกนี้จะติดไหมมาลุ้นกันอีกทีนะคะนี่ ค่ะเนี่ย นี่ค่ะดอก มะนาวจะออกค่ะพี่น้องโดนฝนนะคะ ทุกคนนะรุ่นที่สองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู สวยมากเพื่อนๆเห็นไหม สวยมากเลยกำลังออกผลนะคะเนี่ย นี่นะคะ จะได้สวยๆเนาะ เห็นนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชมสวนน้อยๆในเมืองฝรั่งเศสนะคะอากาศ